สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นชุดหกตัวนะคะ แนวทาง รางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ชุดหกตัว แนวทางรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมีเลขดังนี้นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม ห้าห้า ห้าหก หกสี่ และแปดสองค่ะ งวดนี้ก็ชอบเลขแปดกับเลขสองนะคะ ในชุดนี้ที่มีเลขแปดก็คือแปดสอง ส่วนที่มีเลขสองก็คือแปดสองและหนึ่งสองค่ะมีเลขเบิ้ลมาด้วยนะคะ ห้าห้า เดี๋ยวพอใกล้วันที่รางวัลจะออกเราค่อยมาเน้นกันอีกทีนะคะ ว่าเราจะเน้นเลขอะไรกันดีในงวดนี้ อย่าลืมติดตามชมตอนสรุปด้วยนะคะ ว่าเราจะเน้นเลขอะไรกัน ชุดนี้ก็ที่ชอบมากก็แปดสองนะคะ และก็หนึ่งสองแนวแนวนี้ชอบเลขแปดและเลขสองนะคะ งวดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ไว้เราค่อยมาเน้นกันอีกทีนะคะ วันนี้ก็เอาแนวทาง สลาก กินแบ่งรัฐบาล ชุดหกตัวมาให้เพื่อนๆชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ